แผนที่ว่าจะวางไว้วันนี้จบทุกอย่าง
อ๋อทีแรกช่างโตยบอกว่าจะประกอบน้องสนิมด้วยอะไรด้วยใช่ไหมครับ โอเคครับผมก่อนที่เราจะเข้าไปชมคลิปนี้นะฮะโอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับพี่อีกเช่นเคยนะฮะวันนี้เราอยู่ที่ร้านช่างโตยกันนะครับ เอ๊ะ ทุกคนก็เลยสงสัยเฮ้ยพี่ไปอยู่ทำไมร้านช่างโตยก็ทุกคนอาจจะเห็นแล้วว่าน้องสนิมหายไปไหนนะครับหายไปไหนนะฮะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าน้องสนิมหายไปไหน <laughs> นี่มาดูดิ ดูดิดูครับผมดูครับผม เฮ้ยเดี๋ยวต้องบอกก่อนนะ อันนี้ไม่ได้มาอัพสเต็ปไม่ได้มาทำเหี้ยอะไรเลยนะ แต่พี่จะพาทุกคนมาดูปัญหาเว้ยจุดที่มันเป็นปัญหา ขันผิดชีวิตเปลี่ยนแค่นั้นแหละ เดี๋ยวมาดูกันโอเคครับตอนนี้ก็ช่างโตยมาแล้วนะครับนี่ช่างโตยสวัสดีครับ
ครับ
ช่างโตยเอา
คราวหลังถ่ายมันเครื่องอ่ะจ้างช่างไง
จ้างช่างครับ
ขอร้อง ผมไม่ได้ว่างเยอะ
ครับผม
เพิ่มไปหนึ่งดอก
ให้น้องๆถ่ายคลิปไอ้น้องๆถ่ายมันเครื่องไม่ได้ถ่ายคลิป
ใช่
ปัญหาผมเลยทีนี้งานมาเลยเนี่ยแค่น้ำมันเครื่องรูดดู
นี่
ต้องรื้อขนาดเนี้ย
เนี่ยเห็นไหมทุกคน
เนี่ย
เนี่ย เห็นไหม อันนี้ช่างโตยต้องเอาไปส่งที่โรงกลึงเลยใช่ไหมครับ
ให้เขาเชื่อมทำเป็น standard เพราะเมื่อก่อนอ่ะไอ้คันนี้มามันเบอร์สุดท้ายของแล้วเคยตามมาแล้ว
อ๋อมันเคยตามมาแล้ว
เบอร์สุดท้ายแล้ว
ใช่ ผมก็ลงคลิปไปแล้วนะฮะที่นั่งตามตรงเนี้ย เคยลงคลิปไปแล้วแล้วก็ คลิปที่ถ่ายน้ำมันเครื่องที่อยู่ที่ บ้านน้องคนหนึ่งนะฮะที่อยู่ที่สตูลนะฮะนั่นก็ลงไปแล้วย้อนกลับไปดูได้นะครับผมแต่คือคลิปพี่ไม่ได้บอกว่าน้องเขาขันน็อตน้ำมันเครื่องอะรูดนะครับผมแต่ก็คือกลับมาได้ถือว่าโชคดี
ใช่ถือโชคดีวันนั้นมาถ่ายมาเครื่องจะไปเอเจียว
ใช่ครับผม
ผมบอกถ้าน็อตแบบนี้อย่าเสี่ยงเลย
ใช่
เดี๋ยวไปวิ่งวิ่งแล้วหลุดงานมาเลย
นี่ดูทุกคนดูรอยเชื่อมโอ้โห
จะไม่เชื่อมอย่างหนานะ
หนาแล้วนะครับ
ไม่ปกติฮอนด้านี้ น็อตมันเครื่องมันจุดอ่อนมาเลย มันขันไอ้พวกเนี้ย เหล็กกับมีเนียมเกลียวมันจะอยู่เหมือนกับมันจะไม่แน่นอะเกลียวมัน จะโยกได้หน่อยนึง
ครับ
แล้วถ้าคนไม่รู้น้ำหนักจริงอะขันแถมไปอะเรียบร้อยเกลียวรูดหมดไอเนี้ย
แถมไป โอ้โห
สังเกตได้เลยว่าฮอนด้ารูดหมดเลย
อันนี้ก็คือเอาไปโปะมาใหม่แล้วก็คือถ้าสมมุติว่าผมคันรูดอีกเนี่ยช่างเตย
ก็ซับไปS1ได้ S2 ได้
อ๋อตามได้อีก2 ครั้ง
ได้สองครั้งแต่นี่
โอ้โห
รูดยากนะเพราะว่า เสริมบูชเชื่อมทำให้มันหนาขึ้น เกลียวเยอะขึ้นเพราะเมื่อก่อนอะเกลียวมันอยู่ 4-5 เกลียวเองมันเกลียวไม่หนาเนี่ยเชื่อมทำเป็นบูช
ครับโอ้โห
ถ้าไม่เล่นกล้ามมาก็ไม่รู้หรอก
แสดงว่าน้องๆแถวนั้น
ไอ้บางทีเกลียวมันก็
แรงเยอะ
ไม่ค่อยนั้นแล้วไม่ชัวร์แล้วก็เจอขันเข้าไปบางทีน้องๆไม่รู้นะบางเครื่องปกติขันพอตึงมือก็ได้แล้ว
ครับ
เพราะมีเนียมกับเหล็กอ่ะมันจะดูดกันเวลามันร้อนอ่ะ มันไม่จำเป็นต้องขันให้หัวสายให้ คือให้หมดแรงเกิดอ่ะ
ครับ อันนี้คือ นี่เลยนะสาเหตุเลยนะน็อตตัวเดียวนะครับทุกคนน็อตตัวเดียวนะต้
มันจะเดียว งานมาเลย
องรื้อขนาดนี้เลยใช่ไหมช่างตัว
มาลื้อกันนี้แต่ว่าพอลื้อแล้วเดี๋ยวก็พอดีได้แคมมา
โอ้โห
เพิ่งไล่เจอ ของน้องๆเดี๋ยวเราลองเสียบแคมดูเสียบแคมใหม่ดู
อ๋อลองเสียบแคมใหม่ด้วยโอ้โห
ไล่ เพราะว่า เมื่อก่อนมัน จี๊ดแต่ท้ายมันยังตึงๆอยู่ด้าน
ท้ายอย่างด้านๆนะทุกคน
ๆใช่ก็เนี่ยผมจะไล่ใหม่เอามันยังไม่หายท้องทีอ่ะพูดง่าย
เดี๋ยว ยังไม่หงายท้อง
<chuckles> ยังไม่หงายท้องที
ไม่แต่มีคนหงายท้องแล้วนะครับนู่นนั่งอยู่นู่นครับ <laughs> นั่งอยู่นู่นเลยครับ
ไอ้นั่นหายท้องไม่เป็นไรอยากให้พี่กับน้องสักคนอ่ะ
เออ
พี่กับน้องใช่ครับใช่ครับ
ไม่แต่ไอเบลวันนั้นน่าจะหงายแล้ว
ใช่ครับ
แต่มันไม่หงายมันนิดเดียวเองไอเบลอ่ะ
เก๋าเก๋าถ้าไม่เก๋าก็เรียบร้อยถ้าเมมเต็มอ่ะ
ใช่ครับผมแต่ผมก็หลายครั้งแล้วนะครับ ในยามที่
ไอ้ที่รูปหล่อๆออกมาไม่ตั้งใจนะครับ
มันเด้งขึ้นมา
มันบังเอิญ
<laughs> มันเด้งขึ้นมาจริงๆก็คือ
เพราะผมเห็นแล้วหน้านี้ ที่ว่าซ้อมๆอ่ะ ต้องอย่าอมคลัตช์แต่ว่าช่วงนี้ไม่อมคลัตช์แล้วเพราะเมื่อก่อนอ่ะ บอกตรงไหมสองสนามคลัตช์ชุดหนึ่ง
ใช่
แต่ตอนนี้
ประมาณ 2-3 สนาม
คันนี้สองสนามแล้วเห็นคลัตช์ยังปกติอยู่
ใช่
เพราะรถส่วนมากมาถ่ายเครื่องทุกคันถ้าเป็นรถลูกค้าผมถ้าผมว่างผมจะลองขี่ดูให้ ก็เหมือนวันนี้น้องนั้นมาถ่ายมันเครื่องเจอไปวันหนึ่ง
<laughs>
คลัตช์ลื่นไล่หัวให้ใหม่
ผมอ่ะนั่งดูช่างตัวตั้งแต่เช้าตอนประมาณ9 ถึง 10 โมงเนี่ยแหละมีน้องคนหนึ่งนะฮะขับเวฟ LED นะฮะมาถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วน้องช่างตัวเนี่ย ก็เลยลองขี่ดูพอลองขี่ดูคลัตช์ลื่น พอคลัตช์ลื่นช่างตัวก็แบบว่า จะเปลี่ยนคลัตช์ให้ใช่ไหมครับช่างตัว
ใช่เพราะงานทำมาจากนี่ไป
ทำจากช่างตัวไป
ใช่แล้วก็ถ้าคลัตช์ลื่นเดี๋ยวมันปัญหาอื่นตามมาก็เลยบอกเปลี่ยนนั่นดีกว่า
อ๋อ พอเปลี่ยนแล้วเป็นสรุปเป็นยังไงช่างตัว
เมื่อเปลี่ยนก็ดีแล้วก็มันมีฝาสูบเพี้ยนมาก็ไล่ฝาเก็บฝาให้ใหม่ ก็กลับมาวิ่งเหมือนตอนส่งงานใหม่ๆ
คิดเค โอ้โห ถือว่าสุดแต่โดนไปวันหนึ่งอ่ะ
แต่วันนึง ไปวันนึงแต่ไม่เป็นไรลูกค้าเนี่ยที่ผมบอกแล้วตอนนี้ที่มีเด็กๆชอบเราช่างทำไมทำรถช้านะผมบอกผมทำมาคนเดียวมันหลายๆอย่างอ่ะ
ครับ ครับ
แล้วอย่างกับงานเราแล้วเราทำมันก็ต้องให้เน้นดีเอาตังค์คือทำรถใช้เองกับทำเอาตังค์เขาอ่ะมันผิดกัน
ใช่ ว้าว
เอาตังค์เขายังไงก็ต้องให้ 100% อ่ะ
อย่างที่ผมเห็นนะวันนี้ทั้งวันเลยผมมา2 รอบแล้ววันนี้ก็คือมาตอนเช้า
ใช่มันต้องเก็บหมด
จนถึงบ่าย 3ผมก็กลับไปบ้านอีกทีนึงแล้วผมก็กลับมาตอนค่ำอีกทีเพิ่งช่างตัวเพิ่งส่งงานไปเมื่อกี้
ใช่มันต้อง
น้องคนเมื่อกี้
เก็บให้หมดอ่ะ
โอ้โหถือว่า
ใช่เพราะ
<laughs> เสีย
น้องก็ อยู่ไกลอะน้องสามมา
ครับ ครับ
มันเครื่องเขาถ่ายบ่อยถ่ายดี รักษาดีกันนะ
โอเคก็เดี๋ยวช่างโตยก็จะประกอบเลยใช่ไหมครับ
ไม่ประกอบไม่ก็ คอยพรุ่งนี้ไม่ได้ถ้าคอยจะทำพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่รู้อะไรมาอีก
อ๋อ
เพราะวันนี้ แผนที่ว่าจะวางไว้วันนี้จบทุกอย่าง
อ๋อทีแรกช่างโตยบอกว่าจะประกอบน้องสนิมด้วยอะไรด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
แต่ก็เลยแบบว่า
จะประกอบสนิมจะเอาเครื่องของลูกค้าอีกคันคันอื่นๆขึ้นนะ
อ๋อนี่ก็เลยมาเราได้มาประกอบตอนกลางคืนที่จริงที่ผมมาเช้าก็คือกะว่าเห็นช่างโตยได้ประกอบละอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมก็เลย เลื่อนเวลามาเป็นตอนกลางคืนเลยเพราะว่าติดน้อง LED เมื่อกี้ <laughs> ใช่
ไม่คอยไม่ได้นะตอนนี้จะไม่คอยนะ
ครับ
ไม่คอยพรุ่งนี้ค่อยทำ เพราะพรุ่งนี้เราไม่รู้มีอะไรมาว่า
เมื่อกี้นี่กับข้าวมื้อแรกเลยไหมช่างโตยของวันนี้
ไม่สอง
อ๋อมื้อที่สอง
ข้าวเที่ยงเมื่อกี้
โอ้โห ตอนเที่ยงแสดงว่าไม่ได้กินข้าวเลยนะครับ
อันนี้ไม่เสร็จเดี๋ยว
โอ้สุดยอดจริงๆเป็นผมผมทนไม่ได้นะผมต้องมีเวลาพักนะผม โอเคก็หลายๆคนเฮ้ยพี่บินน้องสนิมหายไปไหนนะฮะไม่ได้เอามาอัพไม่ได้ทำอะไรเลยนะทุกคนก็คือนี่แหละ
นั่นแหละน้ำมันเครื่องรุ่น
น็อตน้ำมันเครื่องเนี่ย
หาเรื่อง
อย่างเดียวเลยเนี่ย
คิดว่าว่างคิดว่าช่างว่าง
เนี่ยอย่างเดียวเลย
เพื่อช่างว่าง
ไหนอัพทำไมอ่ะนี่ก็ขี่ไม่ได้อยู่
แค่นี้ก็โอ้โห
อ้าวไม่เสียตังค์ทำไมแค่นี้ยังออกคันเร่ง เบาๆอยู่นะต้องออกคัน
ยังออกไม่เต็มนะทุกคน
ต้องออกคันเร่งเยอะๆให้ได้ก่อน
แล้วก็
แต่ว่า เนี่ยพอดีไปได้เจ็บไหมเดี๋ยวก็หันใหม่เนี่ย
<laughs> นี่ครับทุกคน
เดี๋ยวก็หันใหม่เริ่มขี่ได้พอดี
เอาตรงนะตอนนี้ลืมว่ามันออกแบบรอบเท่าไหร่แล้วปล่อยคัดยังไงนะฮะ
ไม่ไอ้ลืมมันไม่ใช่ประเด็นอะประเด็นตรงที่ว่าพอเรามีแผลเจ็บนานๆอะมันจะฝังอยู่
อ๋อใช่ใช่
ในตรงไหนสักอย่างอะพอ50-50ปุ๊บ
มันต้องยกมันต้องยก
ยก ไม่ได้
เพราะว่าตอนที่ไปหมอบกับไอเบลสองคนที่ว่าไล่น้องดีมคันเขียวอะไรอย่างนั้นใช่ไหมก็คือพี่เจออะไรแบบ มันก็แบบมันนึกอยู่ตลอดเวลาเฮ้ยมันจะมีอะไรมาตัดหน้าอะไรจะ กระทันหันอีกไหมวะอะไรอย่างเงี้ยพอมีอะไรขยับนิดหน่อยพี่ยกเลย
ใช่
ต้องยกนะครับเพราะ
คน
<laughs> มันเสียวๆมันเป็นยังไงไม่รู้
ใช่คนเคยมีแผลเคยเจ็บอยู่หลายๆวันเป็นนะทุกคนนะ
ครับ ก็ถือว่าผ่านเรื่องราวร้ายๆมาแล้ว <laughs> ดีไม่เจ็บมาก
เดี๋ยวจะมีข่าวดีไหม
ครับ
เจ๊แป้งเดี๋ยวจะมีข่าวดีเปล่า
ข่าวดีอะไรครับ
เอา เดี๋ยวมาผ่านเรื่องราวร้ายๆมีข่าวดี
<laughs> โอเคครับผมเนี่ยดู โอ้โห เดี๋ยวก็ไปล้างนะครับผม เดี๋ยวเราช่างตัวจะทำ
เดี๋ยวประกอบ
ประกอบก่อนนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูตอนประกอบเสร็จกันแล้วกันเนาะโอเค
So you're still thinking of me, just like I know you should. I can.